อ่าฮัลโหลฮัลโหลสบายดีสบายดี วันนี้เจอกันอีกแล้วเนาะเจอกันกับช่อง King of Truck Laos อ่าสบายดี เอฟ ซี ทุกคนนะที่ติดตามครับ เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็สบายดี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่เนาะผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ อ่ากดติดตามให้แน่เนาะ กดไลค์กดติดตามให้แน่ มื้อนี้เฮาก็อยู่อ่า มาอยู่บ่อเตนแล้ว เมื่อวานนี้อ่าเดินทางมาได้ถ่ายไว้อยู่เนาะอ่า เขาได้ถ่ายคลิปไปอยู่แต่ว่าไฟล์มันมีปัญหาช่วงท้าย จริงถ่ายโดนได้ถ่ายเกือบสามชั่วโมงหมดเลย <laughs> ถ่ายเป็นถ่ายเป็น อี พี ไปเนาะ อี พี หนึ่งกับชั่วโมงปลาย อี พี สองก็เป็นชั่วโมง อ่า อี พี สามมีปัญหาแล้วก็ถือว่ามันเฮ็ดให้ไฟล์เสียบ่ทั้งสามแล้วก็คือบ่มีเลย <laughs> แต่บ่มีว่าเป็นอย่างเนาะมื้อนี้เขาจะมีคลิปอ่าแนะนำหรือว่า เขาว่าจะมาสอนกับบ่แม่นเนาะแนะนำเทคนิคดีๆ ในการขับรถหัวลากทางแคบ เวลาเราเข้าโค้งทางแคบโค้งอ่าโค้งบ่วิดเลี้ยวบ่พ้นเฮ็ดจั่งใดอันนี้วิธีเนาะมีวิธีอยู่หลายคนยังบ่ฮู้ ผู้ที่ขับมาแล้วก็ยังบ่ฮู้เนาะคือข้อยขับช่วงแรกๆก็บ่ฮู้เดะ อ่าโค้งนี้โค้งบ่วิดเฮ็ดจั่งใด ถอยไปถอยไปมันก็คือเก่าเนาะมาอีกก็คือเก่าเนาะแนวเราเรียบจำเลยเนาะ มื้อนี้มี มีเทคนิคดีๆ อ่า เดี๋ยวสิมาแนะนำเนาะ เป็นประโยชน์แน่นอนคลิปนี้ สำหรับทางแคบอย่าจะเข้าเบิ่งวิดีโอกัน วิดีโอที่เราลงไว้ช่วงไป ไปเมืองรองเนาะ แต่ตอนนั้นเป็นวิดีโอแบบตอนนี้ก็คนเบิ่งหลายได้ สามแสนปลาย อืม อ่า หนึ่งเด้อ อ่าเห็นแล้วเนาะคลิปนี้ ขอปรับความละเอียดแป๊บหนึ่ง เป็นพันแปดเนาะมันจะ แจ้งๆเลยเวลาเบิ่ง <laughs> คลิปนี้บ่ยาวนะสิบสองนาที อ่านะคือจุดนี้เนาะ มันเลี้ยวบ่พ้นเนาะเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเราสิมาบอกวิธี ว่ามันเฮ็ดจั่งใด วันนี้แดดร้อนเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าเปิดพัดลมจะมีเสียงบ่ เดี๋ยวขอเปิดพัดลมหน่อยเด้อร้อนหลาย อ่าตัวนี้แม่น สถานที่แม่นอ่าอยู่แถวอ่า แข่งขึ้นกับแข่งหลวงน้ำทานะออกหลวงน้ำทาไปออกไกลเมืองสิงห์ไปแล้วก็ ไกลเมืองสิงห์ไปแล้วก็จะฮอดเมืองรองแล้วออกเมืองรองไปแล้วเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าไปทางสวนกล้วยอันนี้ทางไปสวนกล้วยเขาเนาะ มีมีรถลากเข้าไปอยู่รถลากไปเอากล้วยแต่ว่าจะเป็นหางสิบสามหางสั้น ตัวนี้เราไปผู้เดียวเลยเนาะตัวเขาใส่นี่แม่นอ่าใส่โดรนถ่าย ตัวนี้เป็นเริ่มอ่าพอต้นคลิป ครับผู้เดียวได้ครับอ่า มือหนึ่งขับโดรนมือหนึ่งขับรถได้เออแต่เขาจะคอยไปไปซ่าเนาะคัดคัดไปอ่าไปได้แท้ที่จะไปไวก็ดีเนาะจะบ่ได้ซ่าๆอึดอัดจังซี่เนาะ <laughs> อันนี้ถือว่าเขาหนึ่งมาเขาขับโดรนนะเขาคุมให้กล้องมัน smooth แน่เด้แล้วก็ขับรถไปคอยไป มันมีโค้งหน้านี่เป็นโค้งหนึ่งที่บ่วิดเลยแต่มันจะมีวิธีเข้าของมันอยู่เนาะโค้งนี้บ่มีปัญหานะโค้งนี้มันตีวงได้รถจกเป็นรถจกซันนี่สองสองหนึ่งห้าบ่ประมาณนี้แหละก็บ่มั่นใจเนาะอ่าวิทย์นี่ไปละโค้งต่อไปเลยบางคนบ่ฮู้นะเอ้าโค้งไปเฮาก็เลียบเฮาสมมุติว่าฮอดโค้งมันแคบเนาะเฮาเฮาเฮาก็เลียบแคมอยู่เนาะเลียบแคมแล้วโค้งเข้าไปอยู่แต่มันบ่วิดเนาะจะจังได๋คือจังซี่เนาะสังเกตเบิ่งเฮาเลียบมาแล้วจังหวะนี้แต่เฮาจะเลียบหลายบ่ได้เพราะมันเป็นดินถมใหม่เนาะเฮาบ่กล้าเลียบจักหน่อยมันยุบมีปัญหามายากเดะเฮาไปผู้เดียวเด้พลาดบ่ได้เด้เอาจังหวะนี้เฮาเลียบมาแล้วเนาะเลียบมาซ้ายจำๆเลียบมา มายาวๆแบบนี้เนาะบ่วิดปึ๊บแล้วสิเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวสิมีบอกมีวิธีเนาะอ่านี่บ่วิดแล้วเนี่ยคันบืนไปยางอาจจะระเบิดได้เพราะว่าขอบยางมันอ่อนเนาะรถนี่อันนี้วิธีเนาะอ่าเดี๋ยวอธิบายก่อนถ้าสมมุติว่าเราเลียบมาจำๆแบบนี้แล้วเราเลี้ยวบ่พ้นวันนี้เราต้องได้ถอยเนาะบางคนบ่เข้าใจถอยไปถอยไปแล้วเข้ามาก็ต้องคือเก่าเนาะแนวว่าเราเลียบเลียบจำเลยเด้อ่าแต่มาเบิ่งนี่เนาะเราจะอ่าพยายามถอยบ่ให้ห่างไปห้อยเก่าให้มันยับออกออกออกมาบ่ให้มันเหยียบห้อยเก่าสังเกตเบิ่งเนาะเบิ่งเบิ่งเห็นห้อยห้อยห้อยเฮามาบ่สังเกตเบิ่งเนาะนี่จะพยายามตามทบิดเขี่ยวตามตามแต่ทบิดเลยเห็นบ่แต่นี้เขาตามหลายบ่ได้เนาะนี่เฝ้าเฝ้าตามไวๆตามให้มันทันตามให้มันรถมันซื่อให้ห่างมันออกไปบ่ให้ห่างมันเข้ามาห้อยเก่าแหมวันนี้นี่เนาะคือจะว่านี่เขาถอยกลับไปใกล้ที่สุดแล้วเขาพยายามดึงคอออกมาบัดนี้ดึงคอมาหาแคมบ่ทางเขาเรียบมาทำอีกนี่นะเข้าใจบ่ แน่เบิ่งเด้อบัดนี้เขาพยายามเอาคอมาแบบตอนเขาถอยใกล้ที่สุดแล้วเนาะพยายามเอาคอมาคอปุ๊บแล้วเขาต้องได้ตามเลย ตามให้รถให้หัวมันหัวหัวมันกลับมาบัดนี้ แหมหัวมันออกมาคืนเดี๋ยวนี้หางมันไปห้อยไม้แล้วหางมันบ่อยู่อยู่บ่อนเก่าแล้ว ที่จริงถอยไปได้อีกเนาะถ้ามีคนอัน คนอ่าชี้ญาในเฮาดีๆเนาะจะถอยไปอีกมันยังเหลือบอกกระหลายพุ่นนะแต่ว่าเออคอยรู้สึกว่ามันวิดแล้วก็เลยเลยไปหน้าเลย ที่จริงถอยไปได้อีกแต่เขาเขาบ่ได้ลงไปเบิ่งเด้เขาถอยผู้เดียวเขาบ่เห็นเด้มันบังเบิดได้จังหวะนี้จังหวะนี้คือบังเบิดเนาะเขาเบิ่งเขาเบิ่งจะบ่เห็นหางหางเบื้องอยู่เหี่ยวฮะเนาะเขาจะบ่เห็น อ่าวันนี้เขามาหน้าใหม่เลยเพราะว่าคอคอมันมาพี่แล้วเนาะ คอมันสังเกตคอบ่คอมันจะมาแจ่พี่แล้ว เนี่ยเขาพยายามดึงคอมาบัดนี้ เดินหน้าไม่ดึงคอมาหลายๆดึงคอมอกออกมา สังเกตห้อยห้อยอย่างอยู่ห่างบัดนี้มันจะบ่เหยียบห้องเก่า มันจะยับเข้ามาหน่อยหนึ่ง ถ้ามันบ่วิดอีกเขาเฮ็ดแบบเก่าอีกเนาะบ่วิดอีกเขาพยายามถอยแบบเก่าอีก ถ้าเขาเรียบนี่บ่วิดแล้วเนาะถอยมาปุ๊บเขาก็ถอยไปเอาห่าง ทิ่มห่างมาแจนี่อีก บ่ให้มันไปเหยียบคลองเก่า ถ้ามันเหยียบคลองเก่าแล้วมันจะอัน มันจะไปอยู่บนเก่าอะไรเนาะมันไปมันไปหน่อยเดียวแต่มันไปบ่หลายเนาะ แต่ก็ เป็นเทคนิคที่ว่า แก้ไขได้ เห็นบ่วิดแล้วห่างบ่บ่ไปบ่เก่าแล้วบัดนี้ จะยับออกมา แต่ก็บ่หลายนะก็มองอ่าสาวเซนนี่ก็ประมาณนี้สาวเซนกับวิทย์ละเด้เห็นบ่ เห็นสิเนาะเทคนิคแล่นทางทางแคบ ถ้าเฮาตั้งถอยดีๆนี่มีคนชี้ย่านให้ดีๆแฮงแฮงแฮง แฮงจะได้ไปดีกว่านี้แฮงจะออกหลายกว่านี้ อันนี้เฮาบุเฮาไปผู้เดียวเนาะ <laughs> ขับทั้งรถแล้วก็ขับทั้งโดรนไปพร้อม ตัวนี้ที่จริงทางเส้นนี้มันมีอ่าทางยากหลายกว่านี้ได้แต่ว่าถ่ายบ่เบิด ฟ้าวไปส่งแน่บัดนึงเฮาบ่ฮู้ว่าทางหน้ามันสิเป็นจั่งใดเฮาบ่ได้ไปเบิ่งทางก่อนเด้ เข้าไปประมาณสามสิบกิโล ก็ลมลูกค้าแล้วเข้าซ้ำเข้าได้เนาะไปซ้ำเข้าไปได้เข้าไปได้เฮาต้องมาได้เด้ เข้าใจบ่แบบไปแล้วต้องมาเองให้ได้นะเพราะว่าตอนเฮามา ตอนเฮากลับออกมาเฮาบ่มีรถซอยแล้วเด้เฮามาตัวคนเดียวได้บัดนี้ <laughs> เฮาต้องได้เอาตัวรอดได้ได้เนาะ อันทางตัวเราเห็นไกลๆนะบ่แม่นเนาะมันจะมันจะเทิร์นขวาลงมาฝั่งนี้ ตัวนั้นไม่แยกไปต่างหากอีก มันจะเป็นเทิร์นเลี้ยวขวากลับคืนมาลงหลุมไป นี่ทางเปรี้ยวนะบ่มีรถมา แคบไปว่าทางมีป่าหญ้าหุ่มมาตลอด แต่ก็พอไปเนาะ มันยากย้อนว่าหางเขามันยาวเกินไป อันนี้เราไปลงรถแล้วแล้ว ตอนนี้เรากำลังกลับ อันนี้ได้บอลลงรถแท้อยู่อยู่ทางหลังผู้ใดแฮะแต่ว่าเราบ่มีบอลกลับรถเราได้แลนมาทางหน้าเขาว่ามีมีเดินอยู่นี่เขาก็ได้มา มาเลี้ยวอยู่นี่เนาะก็ถือว่ายังดีที่ว่ามีบอลให้ให้เรากลับรถ ถ้าบ่มีแท้ๆจะเราจะเอารถแมคโครหั้นเนาะแปลงแปลงแปลงแล้วก็เอารถแมคโครอ่ายกหางย่อหางแล้วถอยเลี้ยวกันอยู่หั่นเลย เป็นสายลุยต้องใจกล้าหน่อยนึงเนาะอ่ามีคนถามเนาะหางนี่ว่า อ่ายาวเท่าไหร่ หางนี้ยาวสิบสี่เนาะแต่ว่ากว้างสามเมตรแล้วก็หนึ่งมาช่วงล้ออยู่ไกลช่วงล้อห่างกับเมไกลกันคันไกลกันเท่าไหร่มันแฮงอันลัดลัดโค้งเข้าใจว่าโค้งแล้วมันลัดไปเลยนะมีคนมักเว้าไม่ค่อยเนาะเออห่างสิบสี่เมตรหกสิบมันมาเทียบกันเลยเนาะสิบสี่เมตรหกสิบห่างจีนเนาะอันนึงมาคอยาวกับก้นยาวเนาะมาเทียบมาแล่นใส่กันรถต่างกันหลายเนาะเคยแล่นแล้ว <laughs> ห่างไทยห่างสิบสองห่างกันลากตู้นี่ยังกินทางกว่านะห่างสิบสี่หกสิบอะนะห่างสิบสองยังแล่นยากกว่าอ่าก็มีโค้งหนึ่งเนี่ยสังเกต มันจะเป็นโค้งอ่า โค้งขวาแล้วก็โค้งซ้าย โค้งตัวนี้สำคัญเนาะถ้ามันแคบ มีผลหลาย ถ้าผู้ใดเรียบเรียบห่างจับจังห่าง อ่า จับจังว่าห่างไว้บ่ดีแล้วแม่นยากเนาะยาก เข้ายาก เนี่ยโค้งต่อไปเนาะโค้งนี่ก็ผู้ดีวิทย์เนาะก็บ่บ่หลายสังเกตเบิ่งล้อห่างเด้อคือเฮาจะพลาดจะคาบ่ได้เลยเฮาไปผู้เดียวบ่มีผู้ใดมาซอยเลยเด้สัญญาณโทรศัพท์บ่มีเลยเข้าไปในนะเพราะว่าไปบ่ได้แล้วติดต่อไปบ่ได้แล้วเราสังเกตห่างนิดหน่อยเดียวได้นี่โค้งจังซี่เนาะอ่าโค้งจังซี่นี่โค้งขวาทำอิฐนี่พยายามอย่าอย่าตีวงหลายแบบเอาผู้ดีวิทย์ผู้ดีวิทย์ผู้ดีเขาโค้งวิทย์ละห่างต้องห่างต้องติดข้างนี่ไว้ข้างตาฟังนี่เห็นปะข้างฟังเบื้องขวานี่ห่างต้องติดไว้เนาะเขาเพื่อหลายแล้วโค้งต่อไปเขาสิเข้าบ่ได้นี่ห่างจังหวะนี้ห่างต้องติดติดข้างเบื้องนี้เลยติดแจ่เบื้องนี้ไว้แล้วเขาเข้าโค้งไปเข้าโค้งหน้ามันจะเข้าได้เนาะอันนี้ค่อยขับมือเดียวเลยเนาะมันกับบ่บ่บ่ถนัดปานใดเพราะมือนึงเขาขับโดนนี่จังซี่นี่แต่พี่จอดบ่กล้าแบบญาติคาพอไปนี่มีรัดแน่นอนก็เลย เอาโดรนบินมาใกล้ๆก่อนนะมิตรอันนี้จอดรถอยู่ลิ้นโดรนตอนนี้นะ <laughs> เอาโดรนเข้ามา แล้วสังเกตเบิ่งเนาะว่าไปได้บ่น่าจะได้เยอะแล้วก็เลยตัดสินใจทางเลย โยกหน่อยหนึ่งรอจังหวะแล้วพังแหงเลยจะให้มันคาเนาะ ใครมันคาอะไรยุ่งเลยผู้เดียวนะ <laughs> ที่จริงมีหลายเนาะบักหลายบอลมันยากนะครับบ่ได้ถ่ายเบิด ขนาดถ่ายซ้ำนี่ก็ยังกินเวลาไปบักหลายแล้วเพื่อที่จอดรถเอาโดรนขึ้น มาเอาโดรนลงไปต่อบอลยากเขาเอาโดรนขึ้นอีกนะ ก็เป็นนั่นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะเอามาฝากกันตอนเล่นทางยากเป็นจะได้ ทางแคบๆเนาะ ถ้าผู้ใดขับจังหวะห่างบ่เป็นก็ ไปยากเท่าใดมือใหม่นี่นะ พวกเขาขับตลอดก็ ก็สบายเนาะ แต่คือว่าแหละจังหวะถอยโยกกันมันบางคนบ่ฮู้ได้แต่ข้อยขับรถทำอีก็ยังบ่ฮู้เอ้าเขาเข้าบ่วิดเนาะเช็ดจังได อ้าแบบว่าเขาคาแล้วโค้งจำแล้วเอ้าบ่วิดแล้วถอยไปมันก็ต้องไปฮอยเก่าแม่นบ่ล่ะ เขาถอยไปเขาเรียบใหม่ก็ยังคือเก่าแน่ในเขาบ่ฮู้จังหวะเด้ ก็สิฮู้ก็ต้องไปเจอกับตัวเองแบบว่าเขาเข้าโค้งบ่วิดแล้วอ้าวเขาคิดคิดออกจังหวะนั้นพอดีนะพอบ่มีผู้ใดสอนเด้แบบนี้เด้ บ่เคยมีผู้ใดบอกเลย แบบบ่มีผู้ใดบอกนะว่าโค้งบ่บิดต้องเฮ็ดจั่งนั้นแนวนี้นะ เบิ่งเนาะสภาพทางก็ประมาณเนี้ย <laughs> แคบเราได้ละ เป็นรถสิบสองล้อก็แล่นเลย <laughs> แต่ห่างเขาก็ยังเต็มหมดละห่างเขากว้างสามแม่ก็ยังเต็มทางไงเบิดละ เขาคือจะงงนะเอาบางทีเข้ามาอยากกันอยู่ละ <laughs> เอาเอาหางยาวไปอีก บางคนเป็นอย่างคือบอกหางสั้นไปเนาะ มันก็ แล้วแต่สถานการณ์เนาะ ถ้าหางยาวคือเขามาแต่เวียงจันทน์สินะมานี่บ่ได้มันใกล้ๆเลย อ่า ออกไล่แต่เวียงมาถึงเจ็ดแปดร้อยกิโลเลย ถ้าสมมุติว่าเขาเอาหางสั้นเรือยังมาเนาะสมมุติว่าขากลับเมือ ขากลับเมือเจ้ามีเครื่องยาวเนาะ เจ้ามีเครื่องยาวมันเจ้าใส่บ่ได้เจ้าเฮ็ดจังไดแน่เจ้าก็บ่ได้เวียกเมือแม่นบ่ล่ะ หางยาวมันข้อดีมันก็มีหลายนึงมาเครื่องมันเลือกได้แบบเราเราสามารถ ใส่เครื่องได้หลายประเภท อะนะบางคนว่าเอ้ยคือบ่เอารถสั้นๆไปขึ้นซี่เนาะสั้นๆนึงนะสังเกตบ่นี่ หางเขายังยาวกว่าแล้วรถนี่ บางคนว่า เอารถสั้นไปจะดีกว่ามันแม่นเนาะมันเลือกบ่ได้จังหวะนี้เนาะ เขาเลือกบ่ได้เด้ ถ้าเจ้าเลือกหลายมันก็ มีเวียกเนาะหนึ่งมาเฮาเฮาไปหาเงินแม่นบ่ล่ะ อันใดเฮาสิได้เงินเนาะก็เฮ็ดไปเอาหางยาวไปยากก็อย่ามันเนาะก็เพราะ เฮาก็ ระวังเอา สิแหละ มีหลายคนเว้าหลายคนบ่เข้าใจเนาะ แต่แม่นละคนบ่เข้าใจก็บ่ฮู้เลยเนาะ ทางแคบๆก็เอาหางยาวไปสินะใส่สองใส่สามคันไป <laughs> ใส่สองคันก็ได้เงินหลายแล้วเอาคนหาเงินเนาะ <laughs> เบิดแล้วเนาะคลิปนี้บ่มีหยังเอามาฝากเล็กๆน้อยๆสั้นๆเพราะ บ่คิดอ่าบ่ยันลืมกันเนี่ย <laughs> เพราะบ่คิดฮอดอ่ะ <laughs> สภาพทางก็ประมาณนี้แหละทางเส้นเลยไกลเนาะออกเลยมาเลย ไกลแล้วก็เปรี้ยวบ่แม่นทางลักเด้ โอเคเนาะ เอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆเทคนิคน้อยๆเนาะสาระน้อยๆ พอบอกติดบอกต่อกัน เป็นความรู้ให้ผู้ที่รับอ่าสำหรับผู้ที่เรียนขับใหม่ผู้ที่ประสบการณ์บ่สูงเนาะ ผู้ที่ประสบการณ์สูงหรือเก่งแล้วก็ อ่าก็เบิ่งได้เนาะ <laughs> แต่มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาบอกมามาอ่ามาบอกมาสอนกันแต่ละคลิป จากประสบการณ์จริงบ่มีทฤษฎีเลยบ่มีผ่านโรงหอโรงเรียนเนาะบ่มีเนาะอันนี้ อ่าประสบการณ์จริงล้วนๆเลยเนาะเอามาฝากกัน <laughs> อ่าคันผู้ใดมักก็ กดไลค์ถึกใจก็แชร์ได้เนาะกดติดตามได้นะผู้ใดเข้ามาใหม่เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะกลับไปห้วยทราย เดี๋ยวมื้ออื่นน่าจะได้กลับคิดว่ามามื้อนี้ตกค้างเลย มื้อนี้กลับก็เป็นมื้อฮื้อน่าจะได้เห็นคลิปเนาะ <laughs> อ้าวมื้อนี้จากกันเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะไปก่อนบ๊ายบาย <laughs>